พี่ไผ่คะจบไปแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างแล้วก็งานนี้เป็นยังไงคะ
Feedback เป็นไงบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าหายเหนื่อยครับ <laughs> หายเหนื่อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับผมต้องขอบคุณแฟนของทั้ง3นักแสดงหลักเลยนะครับแฟนของมิวนะครับ
ค่ะ
แฟนของแม็กแฟนของไมค์นะครับผมก็ที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จครับผม
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็แฟนของพี่เคนด้วย
ใช่พี่เขตก็มีแฟนคลับ
แฟนพี่เนี่ยมีรุ่นป้า
เฮ้
โอ้ย
ย
ครับ
และสำหรับงานวันนี้ล่ะคะแบบทำไมถึงจัดขึ้นมา
มันเหมือนเป็น thank you party อะครับ จริงๆเรามีความตั้งใจกันอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเริ่มโปรเจกต์ก็คุยกันอยู่ว่าเอ้ยจบเพราะซีรีส์เราสั้น จบซีรีส์เรา
อืม
มี fan meet กันสักครั้งไหม จะได้เป็นการ thank you แฟนๆด้วยของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แฟนๆ
ก็เลยอยากให้มาดู EP พิเศษด้วยกันที่เรายำเฉพาะไฮไลท์มาสำหรับงานนี้ครับ
แล้วเราจะมีอะไร special กว่าเดิม
ก็ไฮไลท์คือมี
เนี่ย EP พิเศษ
EP พิเศษคือเรารวม 6 ตอนมาเป็นตอนเดียวนะครับ
ค่ะ
ให้ได้ดูกันวันหนึ่งให้จุใจกันไปเลยนะครับ แล้วก็ได้ดูสดๆ พร้อมๆ กับตัวนักแสดงหลักที่ทุกๆคนชื่นชอบด้วยครับ
ก็คือดูจบเที่ยงคืน
เรื่องไม่ถึงพี่ตัดเสร็จแล้วไม่
มีเบื้องหลัง มีเบื้องหลังด้วยพี่เขตมีเบื้องหลัง
ถึง มีเบื้องหลังด้วยมีเบื้องหลังด้วยมีเบื้องหลังให้ชมกัน แล้วก็มีเบื้องหน้าอย่างที่บอกว่ารวมเอาไฮไลท์มาครับครับผม
และกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างคะนอกเหนือจากมาดู
ก็มีอะไรทำกันบ้างครับเด็กๆเดี๋ยวให้
แล้วเรามีเล่นเกมกันเนาะบนเวที
ก็มี ใช่ครับแล้วก็มีโชว์ด้วย
ครับ
อ่
มีโชว์ด้วย
แต่ว่าจะเป็นโชว์อะไรก็ต้องรอติดตาม
า
ใช่ครับแล้วมิวครับมีอะไรมา
ใกล้แล้ว
มีโชว์กายกรรม
ครับผม
ครับผมตีลังกากี่รอบครับมิว
เฮ้ย
เล่นโยนห่วง
โหนโหนสลิงโหนสลิงอะไรอย่างนี้
ครับ
ครับ
พี่มิวเป็นยังไงบ้างคะกับบทบาทนี้จบไปแล้ว feedback เป็นไงบ้างพอใจไหม
ครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับผมที่พี่เขตให้โอกาสมาเล่นเรื่องนี้นะครับ
ครับ โอ้ย
เขาปล่อยของเต็มที่นะ
ได้มีโอกาสลองเล่นแนว comedy ครับผมปกติก็จะเล่นดราม่า
เคยมา
คือไม่เคยเล่นยาวๆแบบนี้เลยครับพี่
เนาะแล้วก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ด้วยมีหลายๆอย่างที่แฟนๆมิวบอกว่าพี่แอบอ่านคอม
ก็แบบ ใช่
เซอร์ไพรส์เนาะที่เล่น
เมนต์ใน นะแบบ รู้สึกว่าไม่เคยเห็นมิวในแบบนี้
ใช่ใช่
แต่ทุกคนชอบพี่ว่า
ก็ชอบแบบหลุดๆนั่นแหละ <laughs> ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้ลองอีกแนวหนึ่งได้ลองเล่นวิธีการที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากมีโอกาสเล่นอีก
อืมอยากเล่น comedy ใช่ไหม
<laughs> อยากเล่น comedy เลยอ่ะ
งั้นอ่ะเรื่องหน้าต้องหลุดกว่านี้นะ
ครับ
เออ
พี่
อ๋อหลุดกว่านี้กันเหรอ
เอาหลุดกว่านี้
เรื่องหน้าสลับกันเล่นไหม
เป็นจิมมี่
ครับ
แล้วไมค์ล่ะคะ feedback ของไมค์เป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ดีค่ะจะบอกว่าแฟนคลับทั้งพี่มิวทั้งแม็กนี่แบบเร็วมากทุกครั้งเวลาที่ซีรีส์ on หรือว่าแต่ละคนเนี่ยโพสต์อะไรเกี่ยวกับตัวละครเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาหน้า feed ไมค์เร็วมากก็ต้องแบบขอบคุณแฟนคลับทั้งสองคนด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เขตด้วยที่แบบว่าให้มาเล่นเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบก็ใหม่สำหรับเรามันเป็น character ที่เราก็ไม่เคยได้รับด้วยที่เล่นเป็นแบบเหมือนสอง character ในคนคนเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วกองนี้ก็ค่อนข้างสนุก
ครับขอบคุณครับ
มาแล้วเหมือนมาเล่นไม่เครียดเหมือนแบบมา chill ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เหมือนทำงาน
ใช่คือเหมาะกับไมค์
อ้าว
character ในเรื่องเหมาะกับไมค์มากๆครับแล้วก็ผมคิดว่าไมค์เป็นพระพึ่งที่น่ารักที่สุดเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วแม็กล่ะคะ
ครับก็เช่นกันครับ
ดีมากๆเลยครับแม็กยังครับผมขอโทษครับ
ทุกอย่างเลยครับโอ้โห <laughs> ก็ต้องขอบคุณพี่เขตเหมือนกันครับ
ครับผมครับ
เพราะว่าได้เล่นใน character จิมมี่นะแม็กยังไม่เคยเล่น character ประมาณนี้มาก่อนเลยแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้เล่นครับจะได้เห็นบทบาทใหม่ๆแล้วก็ได้ เล่นใน character ใหม่ๆครับและที่หลายๆคนยังไม่เคยเห็นครับผม
เอาจริง ก็ไม่ค่อยเหมือนเล่นเท่าไหร่
เขาก็ไม่ได้ brief อะไรนะตอนเล่นอ่ะเหมือนแบบว่าให้ดีไซน์เองหมด
เออไม่ค่อยเหมือนเล่นเท่าไหร่เหมือนเป็นตัวเอง
อย่าเพิ่งพูดสิ
เลย
โอ้เขินหมดเลย
จริงๆแม็กเป็นคนสุขุมจะตาย
ครับผม
อยู่นิ่งๆครับ
ครับ
ไม่กระตกกระตากเท่าไหร่ครับ
ครับ
ครับ
งั้นให้พี่เขตฝาก
ครับ
ถึงงานวันนี้อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
ครับก็ฝากถึงงานวันนี้นะครับผมก็LoveMeAgain Fan Meet นะครับผมก็อยากจะฝากทุกๆคนเลยนะครับผมว่า
ครับ
เป็นปาร์ตี้ที่อยากให้ทุกคนมีความสุขกันแล้วก็ เชื่อว่าน้องๆนักแสดงหลายๆท่านเนี่ยก็ตั้งใจกับงานนี้มากๆก็อยากจะฝากด้วยครับ
ครับ
คนอื่นมีอะไรบ้างแม็กไหม
ค่ะ
ครับผมก็ซีรีส์ถึงซีรีส์เราจะมี6ตอนนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มีความสนุกมาฝากทุกๆคนเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็หวังว่า ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอยู่ในใจของทุกคนตลอดต่อไปนะครับ
ใช่
ครับไม่นะครับ
พวกเราก็ดีใจที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะเป็น
ใช่ ครับ
Exclusive Fan Meeting จริงๆ เพราะว่าเราจะได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็อย่างที่แม็กบอกว่าอยากจะให้ซีรีส์นี้อยู่ในใจของทุกคนด้วยค่ะ
ครับ
พี่มิวสุดท้ายเลยครับ
ครับผมก็ตามที่ทุกคนพูดเลย
ครับผม
<laughs> ก็
<laughs> ช็อกแป๊บหนึ่ง
<laughs> อยากบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับนอกจากความสนุกแล้วก็มีสาระด้วย
ครับ ครับ
อืม
อันนี้มันให้ข้อคิดน
ใช่ มีข้อ
ให้ข้อคิดให้
ะ
คิดเยอะ
ข้อคิด
เรื่องการให้กำลังใจในการใช้ชีวิต
มากๆกับ วงการบันเทิงในปัจจุบันนี้ครับผมแล้วก็ฝากดูย้อนหลังด้วยละกัน
อืม ครับ
ครับ
ทางวิวครับผม
โอเคทางวิวเท่านั้นนะครับครับ
ไปย้อนดูได้ครับผม
ครับ
งานเรื่องฝากผลงานเรื่องต่อไปของ
ขอบคุณไม่ไปเลยครับยัง
กองทัพของกองทัพ
ไม่มี อ๋อฝากผลงานเรื่องต่อไปเลยไหมครับพี่แม็กครับ
นี่เขาเล่นโปรเจกต์ต่อไปเลยเหรอคะ
เดี๋ยวเขาเล่นโปรเจกต์ต่อไปใช่ไหม
ครับผมโปรเจกต์ต่อไปที่จะทำร่วมกับกองทัพนะครับ Two Worlds ครับ
ครับ ครับผมครับ
ก็น่าจะเกิดขึ้นอีกสักพักหนึ่งแต่ว่าไม่นานเกินรอแน่นอนครับ
สักพักหนึ่ง ครับ ก็
แต่ว่าเร็วๆนี้จะเป็นดื้อเฮียนะครับ
อันน่ะ ได้ยินดีครับผมครับของมิวมีอะไรฝากไหมผลงานต่อไปครับ
ฝากคุณบรรเทาด้วยครับตอนนี้
โอเค
กำลังเข้มข้นกำลังเข้ม
ครับผมเอา
กำลังเข้มข้น
ข้น
พี่ไมค์ครับ
ค่ะของไมค์ก็เดี๋ยวอาจจะมีให้ชมเร็วๆนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ปิดตัวละครของไมค์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
The Jungle ค่ะ
ครับ
แล้วของกองทัพ
ของกองทัพก็มีนะครับมี Two World อย่างที่บอกครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์เรื่อยๆต่อไปจริงๆแล้วมันมีที่ถ่ายเสร็จแล้วยังไม่ได้ออกอากาศอีกนะครับ ก็ติดตามชมกันได้ครับเร็วๆนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตเลยค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ะ
บ